โครงการที่เราเปิดวันนี้เป็นโครงการ ดิโอทาวน์ คราฟท์ ดิโอทาวน์ คราฟท์ นี่เป็นโครงการใหม่ล่าสุดในเครือของบริษัท ออกซิเจน เรียลเอสเตท จำกัด จริงๆแล้วบริษัทของเราทำ หลายแบรนด์ แบรนด์หลักก็คือเป็นออกซิเจน ปัจจุบันที่เปิดอยู่ก็มีออกซิเจน ออกซิเจนลีฟ ดิโอซี พฤกษาวิว พฤกษาแกรนวิว นะนะครับ ส่วนโครงการ ดิโอทาวน์ คราฟท์ นี่เป็นโครงการใหม่ที่เปิดขึ้นที่บ้านพรุ เลยจากสี่แยกโบ๊ะหมอ นะครับ อยู่ติดถนนกาญจนวนิชตรงนี้เป็นโครงการ ขนาดขนาดเล็กประมาณ สี่สิบ ยูนิต ที่เน้นใน บ้านทาวน์เฮาส์ สไตล์ craft คำว่า craft นี่เป็น craft เป็นงานฝีมือเป็นงานประดิษฐ์ เราเราเปิดราคาตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆ เราเลยพยายามที่จะสร้างสรรค์บ้านที่ราคาถูก ถ้าถ้ามองขนาดนี้ทาวน์เฮาส์ของเราเป็นทาวน์เฮาส์ที่ จัดว่าถูกที่สุดในหาดใหญ่ขณะนี้เปิดตัวที่ราคา สองล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ กับบ้านที่หน้ากว้าง ห้าเมตรเจ็ดสิบ ซึ่งถือว่ากว้างขวางทีเดียวสำหรับคนที่สนใจบ้านในขณะนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่จะได้มีโอกาสได้ครอบครองบ้าน ในเครือของบริษัทออกซิเจน ซึ่งเป็นการ สร้างสรรค์งานคุณภาพก็คน หลายคนลูกค้าที่ติดตามงานของบริษัทออกซิเจนก็จะทราบว่าออกซิเจนพิถีพิถันในการสร้างสรรค์งาน แล้วก็จะมีเรื่องราวมีอัตลักษณ์เฉพาะ ตัวของ การสร้างบ้านแต่ละโครงการ คราฟเป็นศิลปะ ใหม่ นะเป็นงานฝีมือใหม่ที่สร้างสรรค์ ผลงานประดิษฐ์ซึ่งเป็นฝีมือมนุษย์เอามาสร้างสรรค์ให้เข้ากับรูปลักษณ์ของบ้านที่ทันสมัย นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็รีบจับจองบ้านในราคาที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ซึ่งเป็นราคาที่ถูกที่สุดและเชื่อว่าบ้านตรงนี้จะเป็นทำเลที่ดีที่สุดในการอยู่อาศัยครับ